ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ครับ
ก็วันนี้มีอะไรบ้าง
มื้อนี้สิมาประกาศเรียง มีผู้ปลอม ไปปลอมเพจนะครับปลอม
อ๋อเอาวิ่งไปเห็นแล้วปะ
แมนไปเห็น
โอ้
ครับคือของหนุ่มอามกับมีของป้าต่อยของอำพลพอทองแลมาวิน Channel ถูกปลอมไปอยู่ในเพจ
ครับ ครับ
Facebook ไหมครับท่านผู้ชมเพราะว่า
ครับผม
หมวดผมนี่เยี่ยนี่คือเฮ็ดแต่ช่อง YouTube แล้วก็มี TikTok กำลังเฮ็ดใหม่เนาะครับ
ครับผม ครับผม
ต่อไป อนาคตข้างหน้าก็คือสิเฮ็ดเพจ Facebook
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้
ยังไม่มี
มาวิน Channel ป้าต่อยยังบ่ทันมี เพจหนุ่มอามก็บ่ทันมีนะครับ
ก็คือว่า มีคนเขามาแอบอ้างปลอม Facebook นะครับ
ถูกต้องครับ
มีทั้งหนุ่มอาร์มคนเดิม มาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์ อัมพล Channel ยันทองแหล่คนเดิม ทุกอย่างปลอมหมด มีแค่ผมคนเดียวที่ทำเฟซคือหนุ่มอาร์มคนเดิมช่องจริง นะครับ แต่มาวินป้าต่อยทองแหล่คนเดิมอัมพล Channel ไม่มีนะครับ บอกไว้เลยว่าไม่มี แต่อนาคตข้างหน้าจะทำไม่ทำ แต่ที่ถ้าเป็นการอันนี้จะประกาศนะไว้ตรงนี้เลยนะ เฟซปลอมทั้งหลายแหละ มูเจ้าเอาคลิปมูข่อยไปทำมาหากินเนี่ยมูข่อยเงี้ยถ่ายคลิปมาได้เนี่ย มูเจ้าเอาไปสั่งรายได้ของเจ้า นะครับ
มันลำบากในการถ่ายทำก็สิได้แต่ละคลิปเพราะว่า
กว่าจะได้แต่ละคลิปมา ท่านก๊อปปี้แป๊บเดียว มาเอาคลิปของพวกเราไป
เขาเรียกว่าทำนาบนหลังคน
ใช่ครับผม
เจ้าหากินแบบสบายสบายแบบ
ทำอย่างนี้หากินไม่ขึ้นนะครับ ผมบอกไว้เลยนะ คุณจะเอาคลิปพวกผมเนี่ยไปสร้างรายได้ ไปหรือว่าคลิปคนอื่นที่เขาไปถ่ายทำคลิปช่องอื่นเหมือนกัน แล้วคุณก็เอามาแชร์มาลง
ใช่ครับ
คุณเพื่อสร้างรายได้ของคุณอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่ถูกต้องนะครับผมนะ เพราะว่าถ้าขืนลง ถ้าคุณไม่ลบออกนะ ทั้งช่องหนุ่มอาร์มคนเดิม ที่ไม่ใช่ช่องผมนะ หนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์ที่คุณสร้างขึ้นมา แล้วก็ อัมพล Channel ทองแหล่คนเดิม ถ้าไม่ลบออกหรือรูปหน้าตาที่เอาชื่อมาแอบอ้างนะจะดำเนินคดี
ตามกฎหมายทันทีนะครับ
ตามกฎหมายนะครับทันทีนะครับผมนะเพราะว่าศึกษากับท่านทนายเรียบร้อยแล้วศึกษากับทางตำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับตำรวจทางไซเบอร์ด้วยเขาบอกว่าให้ไปแจ้งความดำเนินคดีในเพจนั้นเพื่อปริ้นช่อง
ถูกต้องครับ
ปริ้นเพจนั้นขึ้นมาในกระดาษ A4
ถูกต้อง
นะครับ ก็ขอฝากเตือนไว้นะครับผมนะให้ลบรูปหน้าตาออกที่เป็นเพจปลอมแล้วก็ชื่อด้วย นะครับ ให้ลบออกนะครับผมนะให้ลบออกถ้าไม่ลบออกเนี่ยพวกผมจะดำเนินคดีในเพจปลอม นะครับ เพราะว่าพวกผมกว่าจะทำคลิปแต่ละคลิปได้เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆดิ มันดูเหมือนจะง่ายนะ
แต่มันยากกว่าจะออกมาได้แต่ละคลิป
<laughs> ครับ
ลำบากกัน
ขอร้องเด้อ
หนักนะครับ
ถ้าท่านอยากจะทำเพจท่านอยากจะทำอะไรเงี้ย พวกท่าน ที่ทำเพจปลอมขึ้นมาเนี่ยทำเป็นคลิปตัวเองดีกว่า นะครับ ไม่ต้องไปเอาคลิปคนนั้นคนนี้มาทำ นะครับผมเนาะ ท่านทำเองขึ้นมาเกินเดี๋ยวคนติดตามเขาจะไปติดตามท่านเองแหละ นะครับสำหรับทาง Facebook นะครับผมนะ ฝากไว้เลยนะครับ ไม่มียังปะ
ก็คือถ้ามันเป็นคลิปของเฮาเองเฮาเฮ็ดเองลงเพจเป็นของเจ้าของเองมันสิมีความภูมิใจในตัวเองนะครับ
ครับ
ถ้าท่านไปลักไปขโมยของผู้อื่นมา
ครับ
มาลงในเป็นเพจปลอม ไปเฮ็ดหน้าบนหลังคน
ครับ
ไปสร้างความสบายกับเจ้าของแต่ว่าผู้อื่นน่ะเขาลำบากก็สิได้มาแต่ละคลิป
ครับ
ฝากนะครับ ท่านอย่าไปหาเฮ็ดอีกเถอะ
แม่นครับผม
ให้เลิกซะเพราะว่าเมื่อฉะนั้นแล้วหมวดผมนะครับก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับท่าน
ครับ
ให้เศร้าซะให้เศร้าพฤติกรรมแบบนี้ซะ
นะครับ เพราะว่าล่าสุดนี่มีป้าต่อยขึ้นมาด้วยนะ
ถูกต้องนะครับ
ผมเห็นกลุ่มนี่นะบางท่านเขาแชร์กลุ่มไปแล้วเห็นกลุ่มว่าให้เข้าร่วมอะไรนี้มีป้าต่อยก็มีเซนต์มีทองแหล่คนเดิมมีอัมพล Channel อัมพลเขาก็จะไปทำคลิปประกาศเหมือนกัน นะครับ เพราะว่าเผื่อท่านเอาทำอะไรไม่ร้ายไม่ดีไป หลอกให้คนโอนตรงโอนตังแล้วพวกผมก็ซวยดิครับผม
ถูกต้องครับ
นะครับ
มันจะเดือดร้อนไปถึง FC ที่
ที่เขาไม่รู้อีหนุ่ยนี่ครับผม
ไม่รู้อีหน่อยแน่
นะครับก็ขอฝากไว้นะครับผมนะ ให้ต่อไปนี้ลบหน้าลบตาลบชื่อ นะครับลบหน้าลบตาลบชื่อแล้วก็อย่าเอาคลิปไปแอบอ้างนะครับขอร้องนะครับผมนะเพราะว่าถ้าจะติดตามในเฟซผมจริงๆชื่อว่าหนุ่มอาร์มคนเดิมช่องจริงนะครับเดี๋ยวมาวินเขาจะเปิดเหมือนกันแต่เขาไม่รู้จะเปิดวันไหนนะครับแต่ที่เห็นเป็นมาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนต์ อัมพล Channel ทองแหล่คนเดิมหรือหนุ่มอาร์มคนเดิมที่เป็นเฟซปลอมเนี่ยให้ลบรูปหน้าตาให้หมดแล้วก็ลบคลิปให้หมด นะครับที่เป็นคลิปพวกผมนะครับที่ถ่ายทำมาด้วยกันนะครับผม เพราะว่าท่านเนี่ยเอาคลิปพวกผมเนี่ยไปสร้างรายได้นะครับทางเฟซเขาไม่รู้ไง
ใช่
เขาคิดว่าเขาไปถ่ายคลิปทำคลิปมาไปเอาไปก๊อปวิดีโอมาลงในเฟซ
อืม
นะครับ ขอร้องนะครับเพราะว่าพวกผมเนี่ยคุยกับทางหลายๆคนแล้วนะ
ปรึกษากับทางด้านทนายกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้เรียบร้อยครับ
ปรึกษา เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ
อันนี้คือมากล่าวมาบอกให้รู้ก่อนนะว่า
ครับ
ให้ท่านยุติการกระทำ
ครับ
สิ่งมูนี้ไปซะนะครับ
ครับ
ถ้าบ่ยุติก็คือต้องดำเนินการตามกฎหมายเป็นขั้นตอนต่อไป
ดำเนินการตามกฎหมายครับผม ครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะสายไปกว่านี้ท่านผู้ชมนะครับก็ขอร้องนะครับผมนะแชร์กันไปนะครับคลิปนี้แชร์กันไปเลยนะครับผมนะโอเคครับผมนะครับก็มีแค่นี้เนาะ
ครับก็ประมาณนี้
นะวินนะ ครับผมท่านผู้ชมนะครับ ก็เอาตามนี้แหละ
ครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกท่าน
ครับ
FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับให้กำลังใจกับทางช่องน้องอาร์มคนเดิม
ครับ
มาวิน Channel ป้าต้อยคนมีเซนส์หรือว่าป้าต้อย Channel
ครับ
ป้าทองแหล่คนเดิมอภร Channel ทีมงานทุกคนทุกช่อง ตั้งใจทำงาน
ครับ
ตั้งใจหาแนวทางใหม่กับ FC ทางบ้าน
ครับ
แต่บ่ตั้งใจให้กับคนที่มาปลอมแปลง
ครับ
ไปเป็นเพจ Facebook
ครับ
เพื่อหลอกลวงประชาชนหลอกลวง FC
ครับ
เผลอๆสิหลอกลวงให้ FC ทั้งบ้านโอนเงินไปให้นั่นคือปัญหาความเดือดร้อนของ
แม่นครับ
FC สิตามมา
ครับ
เมื่อฉะนั้นแล้วให้ท่านยุติการกระทำ
ครับ
ในการหลอกลวงปลอมแปลง เพจนะครับเพราะว่าเพจของมาวิน Channel ยังบ่ทันมีนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
ของพ่อทองแลของป้าต้อยอำพลก็ยังไม่ทันมีตอนนี้
ก็ยังไม่ทันมี ครับผม มีแค่
นมอาร์มเปิดครับเพิ่งเปิดนะครับเปิดเป็นเพจ
คนเดียว หนุ่มอาร์มคนเดิมช่องจริงที่เป็นหนุ่มอาร์มคนเดิมทั่วไปที่เป็นรูปผมไม่ใช่นะครับ มีแค่หนุ่มถ้าอยากเห็นผมจริงๆหนุ่มอาร์มคนเดิมช่องจริงตัวจริงเสียงจริงเพราะว่าผมไม่เอาคลิปคนอื่นมาลง ผมลงเฉพาะคลิปผมและทีมงานผมเท่านั้น
ครับผม
นะครับ โอเคฝากไว้นะครับผมนะก็ให้ท่านแปลออกซะไปลบหน้าตาพวกผมหน้าตามาวินหน้าตาป้าต๋อยหน้าตาป้าตองแหล่หน้าตาอัมพลกับทีมงานผมลบออกให้หมดเลยนะครับ ไม่งั้นเพราะว่าปรึกษาทนายเรียบร้อยแล้วไม่งั้นถ้าไม่เห็นลบภายในเพราะท่านทนายเพื่อให้โอกาสไม่เกินอาทิตย์นี้ถ้าไม่เห็นลบคือเขาจะดำเนินคดี ในช่องเพจนั้นนะครับผมนะ โอเคนะเอาไว้นะ
ครับผมครับก็ประมาณนี้เนาะประมาณเนาะ
ครับผม ครับผมไป
ครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับ FC นะครับทุกท่านนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโชคดีครับ